น้องดาววีคิดสมาย
สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
สวัสดีค่ะ ไปทำอะไรมาเหรอคะป้าจุ๋มทำไมถึงดูง่วงๆจัง
ช่วงนี้ป้าติดละครนะจ๊ะ
ป้าทำอะไรให้คุณลูกหมูเขาโกรธอีกเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อย่าไปว่าป้าเขาเลย
ไม่ได้นะคะคุณลูกหมูเวลางานก็ต้องทำงานจะมามัวอู้งานไม่ได้หรอกค่ะ
เออป้าขอโทษจ้ะ
ว่าแต่คุณลูกหมูมีธุระอะไรหรือเปล่าคะถึงได้ลงมาข้างล่าง
อ๋อ ฉันจะมาบอกว่าจะมีผู้จัดการมา เขาย้ายมาจากสาขาใหญ่ แล้วจะมาประจำที่นี่ ฝากทุกคนดูแลเขาด้วยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวว่าจะดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ
งานฉันฝากด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมล่ะป้าเกือบไปแล้วไหมล่ะไปเลยไปทำความสะอาดห้องน้ำห้องทำงานนู่นไปจะได้หายง่วง
จ้าจ้าป้าไปแล้วจ้า
เดี๋ยว แล้ววันนี้อย่าลืมอยู่ทำโอทีกะดึกให้ฉันด้วยล่ะ
แต่วันนี้ป้านัดกับลูกสาวไว้แล้วนะจ๊ะ
ก็เลื่อนไปสิถ้าวันนี้ป้าไม่อยู่ทำโอทีกะดึกแทนฉัน ฉันจะให้ใบเตือนป้าคอยดู
จ้าจ้าป้าทำแทนให้ก็ได้จ้ะ
ดี พูดง่ายๆแบบนี้ก็ดี
ทุกคน นี่พนักงานใหม่นะคะ ชื่อฟ้า คุณฟ้า นี่วา ส่วนนี้ป้าจุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันฝากทุกคนดูแลคุณฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะคุณลูกหมู
มัวยืนทำอะไรอยู่ล่ะป้ารีบไปหาน้ำหาท่ามาเสิร์ฟให้คุณฟ้าเขาสิเฮ้ยต้องให้บอก
ค่ะค่ะได้ค่ะ
คุณฟ้าคะ เชิญนั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเย็นๆสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันชื่อวานะคะทำงานที่นี่มานานแล้วค่ะ แล้วก็ทำงานดีมากด้วยนะคะ ไม่เคยทำอะไรให้โรงงานเสียหายเลยค่ะ
ก็ดีแล้วนี่คะ
<laughs> ค่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ
อุ้ย อะไรเนี่ยป้า ทำไมซุ่มซ่ามจัง ถ้าโดนคุณฟ้าขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปว่าป้าเขาเลยนะคะ
คุณฟ้าจะมาห้ามฉันทำไมคะ พนักงานแบบป้าจุ๋ม อีกไม่กี่ปีก็คงจะเกษียณแล้ว ถ้าทำอะไรผิดวาก็ต้องดุบ้างเป็นธรรมดา
แต่ฉันว่าพูดแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่นะคะ
แหม คุณฟ้านี่ช่างใจดีจังเลยนะคะ ทำอย่างกับป้าจุ๋มเป็นญาติผู้ใหญ่อย่างนั้นแหละค่ะ
ถึงใช่หรือไม่ใช่ ฉันก็ไม่ทำแบบนี้อยู่แล้วค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวพาหนูไปดูโรงงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะได้
มาค่ะ
โหย ถ้าไม่ติดว่าฉันต้องจ้างป้าจุ๋มทำโอทีนะ ฉันจะหาเรื่องให้โดนไล่ออกเลยคอยดู รีผู้จัดการใหม่นั่นก็อีกคน แหม เด็กกว่าฉันตั้งเยอะทำมาเป็นเบ่งทำมาแสดงอำนาจ มาสมัครงานเหรอ ถ้ามาสมัครงานก็ไปยื่นใบสมัครด้านหน้านะ เข้ามาทำไม ไม่รู้เรื่อง แหม มาแอบหลับอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่ต้องไปปลุกป้าเขาหรอกค่ะ
ไม่ปลุกได้ไงคะคุณฟ้า มาทำงานแต่มัวมานอนอยู่แบบนี้ แบบนี้ก็เปรียบคนที่เขาทำงานสิคะ
แต่ฉันได้ยินมาว่าป้าเขาทำงานแทบไม่ได้พักเลยนะคะ แถมยังทำโอทีอีกด้วย ให้ป้าเขาพักสักหน่อยเถอะค่ะ
เอ๊ะ คุณฟ้านี่แปลกๆนะคะ ดูเป็นห่วงเป็นใยป้าจุ๋มจนออกนอกหน้าจังเลยค่ะ
ก็ไม่เห็นจะแปลกนี่คะ คนทำงานร่วมกันเป็นห่วงเป็นใยกัน ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
พอเถอะค่ะ ป้าขอโทษด้วยนะคะ อย่าว่าคุณฟ้าเลย
ตื่นแล้วเหรอจ๊ะป้า แหม ป้าแอบหลับในทุกที่แบบนี้ ระวังจะโดนหักเงินนะจ๊ะ
จะหักได้ยังไงคะ คุณมีสิทธิ์อะไรไปหักเงินป้าเขาได้ด้วยคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ แค่ฉันไปฟ้องคุณลูกหมู แค่นี้ป้าจุ๋มก็โดนหักเงินเดือนแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะแต่ฉันว่า คุณฟ้ากับป้าจุ๋มนี่เหมือนแม่ลูกกันเลยนะคะ ออกรับแทนกันตลอดเลย
ใช่ค่ะป้าจุ๋มคนนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นแม่ของฉันเอง
โอ้โห ที่เดี๋ยวนี้กล้าขึ้นเสียงกับฉัน เพราะว่ามีลูกเป็นผู้จัดการเองเหรอ แหม คงฟ้องให้หมดแล้วสิท่าว่าฉันจ้างป้ามาทำโอทีแล้วให้เงินน้อย ใช่ไหม
เปล่า ป้าไม่ได้ฟ้องนะคะ
ฉันไม่เชื่อหรอก เป็นแม่ลูกกัน ก็ต้องฟ้องกันอยู่แล้วแหละ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมบัตรเข้างานเธอถึงดูแปลกๆ ที่แท้ก็จ้างประจุมทำโอทีแทนนี่เอง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณลูกหมู ป้าจุ๋มเขามาขอวาทำเองนะคะ เขาบอกกับวาว่าเขาอยากหารายได้เสริม วาก็เลยจ้าง
พอเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันได้ยินหมดแล้ว แล้วฉันก็มีหลักฐานครบแล้วด้วย ฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งคู่นั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้น คุณลูกหมูก็ต้องลดตำแหน่งคุณฟ้าด้วยนะคะ เพราะคุณฟ้าเป็นลูกของป้าจุ๋มแถมยังช่วยให้ป้าจุ๋มเอาแต่นอนด้วยค่ะ
รถอะไร
ก็ลดตำแหน่งผู้จัดการไงคะ คุณฟ้าเป็นผู้จัดการไม่ใช่หรอคะ
คุณฟ้าเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการนะคะ เขาเป็นพนักงานใหม่
พนักงานใหม่
ใช่ค่ะ คนที่เป็นผู้จัดการคนใหม่ คือคุณชัดคนนี้ต่างหาก
ผมนี่แหละครับ ผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
โอ๊ย นี่ฉันเข้าใจผิดไปหมดเลยเหรอเนี่ย
ทำผิดแต่ไม่รู้จักผิด แถมรู้ตัวว่าผิดก็ยังไปดึงคนอื่นเข้ามาผิดด้วย คนแบบนี้ไม่น่าอยู่ในสังคมที่ดีได้นะคะ เอาเป็นว่าฉันจะให้ใบเตือนคุณ แล้วก็หักเงินเดือนคุณ6 เดือน
6 เดือน
ส่วนป้าจุ๋ม ฉันจะหักเงินเดือนป้า2 เดือน เพราะยังไงก็ถือว่าป้าก็มีความผิดเหมือนกัน
ค่ะ ป้าเข้าใจค่ะคุณลูกหมู
คุณลูกหมูคะอย่าหักเงินเดือนแม่เลยได้ไหมคะที่แม่ต้องรับควงเวรแทนก็เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมของฟ้าเองค่ะ ตอนนี้ฟ้าเรียนจบแล้วฟ้าก็เลยมาช่วยแม่ทำงานที่โรงงานนี้ค่ะ
ฉันเข้าใจค่ะ แต่คนทำผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษนะคะ จะได้ยุติธรรมต่อทั้งสองฝ่าย
ค่ะคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรลูก แค่2 เดือนเอง หนูก็ช่วยแม่ทำงานแล้วไง เรามาช่วยกันเก็บเงินเนาะ
จ้ะแม่เดี๋ยวฟ้าจะช่วยแม่ทำงานเก็บเงินนะจ๊ะ
ทำไมเป็นฉันที่โดนหนักอยู่คนเดียวเลยเนี่ยไม่ยุติธรรมเลย
หรืออยากจะโดนมากกว่านี้ เอาไหมคะ
ไม่เอาคุณลูกหมูไม่เอาค่ะ
ฉันฝากด้วยนะคะคุณชัด
ได้ครับคุณลูกหมู
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วค่ะ
ค่ะคุณลูกหมู
ค่ะคุณลูกหมู อืม
แหมแหมแหม มานั่งกินของเปรี้ยวกันแบบนี้ ท้องหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วสิคะพี่ลูกหมู แบบนี้ถ้าไม่ท้องนะ ให้ไปฟ้องศาลไคฟงได้เลย
เฮ้ย ใครจะคิดนะ ว่าอายุมากขนาดนี้ยังจะท้องอีก
แหม สงสัยพี่ออยเขาคงยังฟิตฟิตละมั้งคะ
คนเราเนี่ยก็เนาะพี่ออย แค่กินของที่เราชอบ ก็หาว่าเราท้องได้
เออ ปล่อยเขาไปเถอะ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าซะหน่อย อย่าไปสนใจเขาเลยนะ
พี่หมูคะ พี่หมูว่าพี่ออยเขาท้องจริงๆเหรอ
ไม่รู้ แต่ถ้าท้องจริงๆก็ดีนะสิ ตำแหน่งหัวหน้าจะได้เป็นของฉัน ไม่มีใครมาแย่ง
จริงด้วย ถึงพี่ออยเขาจะเพิ่งเข้ามาแล้วก็ทำงานเก่ง แต่ถ้าเจ้าของโรงงานรู้ว่าพี่ออยท้องแล้วก็ เขาไม่ยอมให้พี่ออยขึ้นเป็นหัวหน้าแน่ๆ
ใช่ เพราะตำแหน่งนี้มันงานหนัก มันไม่เหมาะกับคนท้อง แต่เงินมันก็หนักเช่นกัน ฉันละชอบชอบ
เป็นอะไรนะวา
กังวลเรื่องโปรเจกต์อะพี่ออย หนูอยากให้มันผ่าน ถ้าหนูได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้น หนูจะได้ส่งให้น้องสาวที่กำลังเรียนอยู่ได้
ไม่เป็นไรนะวา พี่เชื่อว่าวาทำได้แน่นอน ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วย บอกพี่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ออย พี่ช่วยหนูมาเยอะแล้ว เดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการเอง
วินมาพอดี พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
จะรีบไปฝากค่ะเหรอจ๊ะ แต่โทษทีนะ วินคันนี้ฉันเป็นคนเรียกจ้ะ เธอเรียกคันอื่นไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้ะพี่
พี่ออย
พี่โอเควา
โอ๊ย กินของเปรี้ยวย้อมใจตามประสาคนท้องอีกแล้วเหรอจ๊ะ
พวกเราไม่ได้ท้อง พวกเราแค่ชอบกินของเปรี้ยวพี่ลูกหมู แล้วที่พี่บอกว่ากินย้อมใจ ย้อมใจเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่วันนี้ผลการเสนอโปรเจกต์จะออกแล้วนะสิ ยังไงฉันกับหยกก็ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกอยู่แล้ว
นี่พวกเธอ
อะไร แกจะเสียงดังทำไมนายหยก
ก็ผลการตัดสินออกมาแล้วนะสิ
จริงเหรอ ไหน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 ใครได้
สรุป ผลออกมาว่า
ว่า
พี่ออยกับวาถูกเลือกให้มีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งนะสิ
เป็นไปไม่ได้อะทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย
ฉันรู้มาว่าเจ้าของโรงงานคนใหม่เขาแอบมาดูพวกเราอยู่
ฮะแอบมาดู แอบทำไมอะ
ก็มาดูพฤติกรรมของทุกคน โดยเฉพาะ คนที่จะเป็นหัวหน้างาน ว่าทำตัวเหมาะสมกับตำแหน่งหรือเปล่าไง
อย่าบอกนะว่า
ใช่ ฉันคือเจ้าของโรงงานคนใหม่
จริงเหรอ เธอเนี่ยนะ
ถ้าเธอไม่เชื่อ งั้นก็ดูนี่
งั้น คนที่จะเป็นคนเลือกโปรเจกต์ของพวกเราก็คือ
ฉันเป็นคนเลือกเอง วาก็ทำให้ฉันเห็นว่าเขามีความสามารถจริงๆต่างจากพวกเธอ เอาแต่หาเรื่องคนอื่นไปวันๆแบบนี้ฉันจะให้พวกเธอขึ้นเป็นหัวหน้าได้ยังไง วา ฉันขอเลือกให้เธอขึ้นมาเป็นหัวหน้าของโรงงานนี้
อะไรนะคะ จริงเหรอคะ
จริงสิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ได้นะคะคุณจะเลือกพี่วาเป็นหัวหน้าแทนได้ยังไงอะ
พี่หมู พี่หมูเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่ ท้องอ่ะ
ท้อง
แล้วพี่ท้องได้ยังไงอ่ะพี่บอกหนูว่าไม่มีแฟนนี่
ลูกหมู ฉันบอกให้คุม ทำไมไม่คุม เธอปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ฮะ
ข่อยขอโทษ
สรุป พี่ท้องกับวินคนนี้เนี่ยนะพี่หมู เป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไงเนี่ยไปว่าคนอื่นเขาสุดท้ายดันท้องซะเอง
นี่แหละนะคำพูดที่ทำร้ายคนอื่นจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเองเสมอ การพูดไม่ดีไม่ช่วยให้เราเติบโตหรือประสบความสำเร็จ การลงมือทำงานและการพัฒนาตัวเองจะมีผลดีต่อทั้งชีวิตของเรา และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากกว่า
หนูละไม่ดื้อไม่สน ชอบอ้อนผู้คนให้คนมาหลงรัก ฟันละก็ยังไม่มี ยิ้มยิ้มแต่ละทีแม่น้องหอมแดง อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป